สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน FNAF Helpwanted กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็สำหรับในคลิปนี้เราจะมาเล่นไอ้มินิเกมที่มีชื่อว่า Darkroom นะครับนี่ครับเลยโอ้โห Plush Trap เหรอ นี่นะครับเป็นมินิเกม Darkroom สุดน่ากลัวมากเลยนะครับทุกคน อือหืออร่อยจัด ไปเลย Plush Trap อุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย Plush Trap ไปนั่งอะไรตรงนั้นน่ะ อุ้ย ขยับแล้ว คืออะไรอ่ะ คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห ห้า ห้าสี่ปึ๊บ อุ้ย เฮียเฮ้ย มันใกล้เข้ามาแล้วครับทุกคน ปึ๊บ อุ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว เฮ้ย ปึ๊บ อุ้ย สามสี่ สามสาม สอง สามเอ็ด สามสิบ ปึ๊บ อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่นะ อย่านะ โอ้ยเหี้ย อะไรอ่ะ เปิดมากูก็ตายแห่เลย อะไรวะเนี่ย ตกใจหมด ขนลุกเลยครับทุกคน คืออะไรครับเนี่ย ต้องเล่นใหม่ใช่ไหม ได้ ผมจะรอ นานแค่ไหนก็จะรอ ฮัลโหล สะบัดไปมาเลย อุ้ยมีเสียงเดินอยู่ครับเมื่อกี้ เฮ้ย อยู่ไหนอะ โอ้ย ถามจริง ชนะยังไงครับเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ปึ๊บ เจ็ด สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ปึ๊บเอ้ากำลังจะเปิดไฟเลย โอ้โหอะไรวะ ตายอีกแล้วครับไม่ยอม จะผ่านให้ได้ ยากเหลือเกิน ฮัลโหล ห้าเก้าปุ๊บ แปดห้าเจ็ด สี่ห้าสามห้าสองห้าเอ็ดห้าสิบ ห้าสี่แปดเจ็ด สี่หก สี่ห้าสี่สี่ ไปแล้ว มาไกลละ สิบ หนึ่งสามหกผมเปิดเลย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปดสิบเจ็ด เฮ้ย ชนะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้กาก โอ้ย โอ้ยต้องกะแบบ กะแบบกะเลยอ่ะ หมุนก่อน ได้อะไรดีอ่ะ mix nuts mix nuts เฮ้ย เอ้า ตกเฉย เอ้า ไม่นะ มากลับมาแล้วนี่หว่า กินก่อน กินได้ไหมน่ะ กินไม่ได้อีก โห ผ่านแล้วครับ ต่อไป Nightmare บี บี โห ต้องมานั่งไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ไม่ชอบเลยอ่ะ ปึ๊บ กด กี่วิครับเนี่ย เก้าสิบวิเหมือนเดิม ไป เฮ้ย มันเฮ้ยใส่เรา แปดสิบ มาละ เจ็ดเก้าเจ็ดแปด หก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ สาม สอง เจ็ดเอ็ด เจ็ดสิบ ปุ๊บ อยู่ไหน หกเก้า หกแปด หกเจ็ด หกหก เฮ้ย โอ้โหย โอ้ย โคตรหลอนเลยครับทุกคน มายืนนี่ละ ห้าห้า วิ่งเข้าซ้าย ห้าสองอ่ะอุ้ยเชี่ย แอบดูได้ไหมเนี่ยแอบดูไม่ได้อีก เจ็ด สี่หก สี่ห้า เฮ้ยให้อะไร สี่สองสี่เอ็ด สามเก้าสามแปด โอ้โหอีกนิดเดียว สามหก เฮ้ยได้แล้ว ฮัลล่าฮ่าฮ่า เทคเดียวผ่าน หุย ผมนี่แบบขาสั่นเลยนะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มันคือบอนนี่ไบค์ โคตรอร่อย <coughs> เมื่อกี้คือ
Using proprietary technology developed by Fazbear Entertainment,
อะไรครับเนี่ย โอเคครับพี่ ผม
our V R development teams were able to use vintage control boards almost like plug and play, digitally recreating performances and personalities from the past in an instant.
จะเล่น ต่อครับ อัน นี้อะไรเนี่ย อุ้ย แหลกแหลก แหลกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมกลับมา เฮ้ย ไม่กลับอะไปเลย รู้สึกแหลกๆนะครับทุกคนแหลกไหมไม่แหลกนะเฮ้ยเนี่ย แหลกๆนั่นเนี่ย โอเคครับทุกคนมาเรามาลุยกัน Plush Baby กันต่อเลย อ่าฮะมันจะมีแบตใช่ไหม อือหือ คือยังไง มาละ อุ้ย อุ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีเทป คือยังไงครับเนี่ยคือผมต้องหาอะไรเนี่ย วิแบต
Want to see the scooping room?
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ไปแล้วไปแล้ว คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ยอยู่นี่ เฮ้ยเดินมาแล้ว คืออะไรอ่ะ ต้องมานั่งหาจริงเหรอ แบตจะหมด อุ้ย อะไรวะเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่ หาตัวข้างๆมีไหม
I guess you forgot about me.
ใช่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 กูเห็นมึงแล้วไปแล้วไปแล้ว ถึงไรอ่ะ นี่อยู่นี่ ไปแล้วครับ สาม
I heard your call.
ขอแม่ <laughs> อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะเว้ย
You should have known I'd find you.
อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ยเหี้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย ตกใจอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรสามารถทำร้ายคุณได้ ซึ่งตอนนี้มันทำอยู่ คือกูตกใจจัด นะ ผมตกใจมาก อุ้ยเต็มเลยตรงนั้นอ่ะ อุ้ย โอเค ปุ๊บ โอ้ยอยู่นู่น สอง สาม อ่า หนึ่ง สอง สาม
Two, one.
มาละ อีกหลายตัวอยู่ไหน อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย อยู่นู่น อยู่นู่น ตรงนี้มีไหมเนี่ย อุ้ย อยู่ไหนกันบ้างอ่ะ นี่ไง อุ้ย ตกใจตายแน่กูเนี่ย
You should have known I'd find you.
อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย มันยากเกินไปเปล่าเนี่ย โอ้โห ตกใจแท้ ตกใจแท้เลยนี่ คือต้องมองว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง ไม่โคตรลำบากมีสามตัว โอเค ปึ๊บ หยุดก่อน ปึ๊บ อยู่นี่ อยู่นี่ ปึ๊บ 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 ไม่มี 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 อุ้ย นี่ไง โคตรใกล้ ชิบหายผมค้าง อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่มีนะ อยู่นู่น อุ้ย นี่ไง ไปไหนแล้วอ่ะ
You won't die.
เออ กูไม่ตายหรอก ผมไม่ตาย ไปก่อน โอเค โอเค เช็คให้ดีๆนะ แถวนี้มันเถื่อน นู่นนู่นนู่น
Want to see the scooping room?
สาม สี่สอง อุ้ย โอ้โห มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ขอเตรียมใจก่อน โอ้ โคตรน่ากลัวเลย มืดมาก ไม่ชอบเลยอ่ะ ปุ๊บ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ก็ต้องมานั่งสาดปุ๊บ มีไม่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 มียังไม่มียังไม่มี
Want to see the scooping room?
มาแล้ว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  อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ย อุ้ย อ๋อคือถ้ามันหัวสั่นแปลว่ามันใกล้ จะมาเล่นแล้วแหละอ่า คือถ้าหัวมันสั่นแบบ เจ้าเข้าก็ใกล้จะเล่นแล้วแล้วนะ เข้าท่อเข้าท่อ จะเอเธอ ไม่เจอน่ากลัวกันจังอะ อยู่ตรงไหนกันบ้างวะ ไม่รู้นะตอนเนี้ยผมชี้ไปหมดเลย ผมว่าผมตายแล้วนะ อุ้ย ตายแล้วหนึ่ง ไม่เห็นตัวอะไรเลย ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ ตายแล้วปะเนี่ย อุ้ยอยู่นี่ เดินมายังเร็วเลย
I guess you forgot about me.
โอเค ไม่เห็นตัว มันมีตรงไหนบ้างครับเนี่ย โอ้ ตกใจหมด แล้วก็หยุดดู เนี่ยมันยังไม่มีนะ นี่คือมันเริ่มมาแล้วใช่ไหม อุ้ยนั่นไง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
I guess you forgot about me.
เออไม่เห็น อยู่ไหน โอ้ย เดี๋ยวก่อนมีตรงนี้ด้วยเหรอ มันมีตรงนั้นด้วยเหรอ ตายแล้วมันอ่ะ อุ้ยอุ้ยมาโคตรใกล้ เช็คตัวนี้ก่อนไม่มี อ่า เช็คเลยสาดเลยสาดเลย นี่ไง อ่ามีจุดใหม่อะรู้แล้วจุดไหน สองสาม สี่
You should have known I'd find you.
เออ อยู่ไหน โอเคกูถามอยู่ไหนมึง เข้ามาอย่างนี้เลย ฉันขอโทษได้ไหม มันช่าง ทรหดทรมานเหลือเกิน หนึ่งสองสาม ลุย ไม่มีนะบนนี้ เฮ้ยอยู่ไหนวะอ๋อไอ้นุ่น อีกสองตัวที่เหลือมันอยู่ไหนไม่รู้ครับทุกคน เฮ้ยอุ้ย รู้ละรู้ละรู้ละ บอลหล่น โอ้ยอยู่นู่น มีไหมน่ะ ไม่มียังไม่มี เฮ้ย เช็คข้างบนก่อนเลย โอเค มาดีนะตอนเนี้ย ห้า หก อยู่นู่น
You should have known I'd find you.
มีไหมล่ะ ไม่มีไม่มี อยู่ไหนอะอุ้ย กำลังเดินมาเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อุ้ยอยู่นี่ หนึ่งสอง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
Want to see the scooping room?
โอเค เล่นงี้ได้เลย ไอ้หนู เล่นงี้พี่ก็โอเคเลย เล่นงี้เหรอน้อง เล่นงี้พี่ไม่ตลกนะน้อง น้องเล่นงี้พี่เสียใจ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยอะ นี่ปะวะอ๋อใช่
You won't die.
เฮ้ย ใครแช่งผมตายเนี่ยฮะ ไอ้นี่ใช่ไหม สอง เช็ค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 อยู่ไหน
Your call.
นี่ไงนี่ไง สอง สามอุ้ย เชียร์ไกลจัด อุ้ยนี่นี่นี่ ชิบหายละโอ้โหช้านานเลย ตาย โอ้ย รอด โอ้โห รอดเฉยทุกคน โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะต้องเล่นใหม่แล้วล่ะ คือแบบหาเป็นปีเลยอะ หาไอ้ตุ๊กตุ่นเนี่ย ไอ้พวกตุ๊กตาเบบี้ ปะโถ โอ้โอ้โห ตุ๊กตาน่ากลัวมากเลยอะ หืม ใครเนี่ย โห
Are you having fun yet? That's great to hear.
นี่นายสนุกแล้วหรือยัง โคตรหนุกเลยบัดโถเอ้ย โคตรน่ากลัว นี่อะไรเนี่ย Funtime Foxy เหรอ กดอะไรเพื่อวิ่งนะ เอ่อ มีเราจะมีหมวก โอเค เราต้องไปข้างหน้า
Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything.
โอเค
However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room.
โอเคครับ เราต้องเดินไปข้างหน้าครับ โอ้ยมันอยู่ข้างหน้าเราเลย เดินเลี้ยวครับ อุ้ยเฮีย ปะโถเอ้ย ยังไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย ขอโทษสำหรับคำหยาบ แต่ผมจะพูดขอบคุณครับ อยากเล่น เอ้ย ผมรู้สึกว่าผมแหลกๆนั้นแหละ
Funtime Foxy is motion activated.
หรือคิดไป เอง
For this reason, it's important to keep the room dark as to not accidentally activate her.
ไม่หรอก มั้ง โอเคครับ
You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything.
โอเค เลย
However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room.
ตรงไป สิ ไม่มีตัวอะไรครับ โอเคมันอยู่ข้างหน้าเราเทิร์นถอยหลัง อุ้ย คืออะไรอ่ะ ห้ามจ้องหน้ามันเหรอ คืออะไรครับ ต้องทำอะไร หึมันต้องทำอะไร ผมไม่เข้าใจ
Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her.
กด รัวๆเลยผมกดรัวๆเลย เนี่ย ไหน มีอะไร นะ มีอะไร
You have been provided with a flash beacon.
ไม่มี
Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything.
เราต้องเดินไปข้างหน้าตรงนู้นให้ ได้
However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room.
มันมาแล้ว ตรงครับ ผมเดินเลี้ยวดีกว่า อุ้ย เชี่ย เราต้องเลี่ยงทางอื่นใช่ไหม ไปไหนแล้วเนี่ย หายไปแล้ว งั้นเราตรงเลย โอเค ลบลบลบไปด้านซ้าย อุ้ย หลบ ไปด้านขวา ไปด้านซ้าย งงกันนะ เอ้ยไปด้านซ้ายต่อ ต้องเอียงตามด้วยปะเนี่ย โอเค มันมาตรงนี้ งั้นเราหลบไปด้านขวา มันอยู่ด้านต่อ มันอยู่ด้านซ้าย มาตรงแม่งเลยอ่ะ โอ้โห ถอยดีกว่า เราเลี้ยวอีกได้ไหมเลี้ยวเข้าไปอีก เฮ้ย ไปไหนวะ ตรงเลยอย่างงี้ โอ้โห มาอยู่ด้านซ้าย ด้านขวา หยุดมองเธออยู่สักครั้งได้ไหม หวังว่าเธอจะไม่ทำอะไรกับฉันเลย อย่าทำฉันได้ไหม ฉันขอลองเธออยู่นะ อยู่นะ เธออย่า ทำอะไรกับฉันได้ไหม ฉันนั้นเสียใจเวลาเธออยู่ข้างหน้าเรา <laughs> อย่านะ โอเค มันอยู่ข้างหน้ากูเลย แล้วมันไม่ไปไหนด้วย อือหือ มันจะเล่นกูให้ได้เลย โอเคครับ ตรงเลย ตรงเลย เฮ้ยครับ ชิว อิสรภาพ ชนะ โอ้ my god ชนะแล้ว อิสรภาพครับ อือหือ ไอ้ตุ๊กตาเวนนี่ มันทำผมตายหลายรอบมาก เพราะฉะนั้นผมจะเคลี้ยงทิ้ง continue ไม่ไม่ไม่เที่ยงทิ้ง เอ้ย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ปะ เหลือ เราต้องต่อไป part ซ่อมหุ่นนะครับทุกคน ก็สำหรับคนที่ อยากเห็น part ต่อไปเร็วๆนะครับ กด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปละ goodbye ครับทุกคน